ได้เวลาทำกับข้าวแล้วเย็นละไปรดน้ำผักมาเรียบร้อยแล้วนี่วันนี้จะผัด หมูใส่มะเขือยาว ไปทำกับข้าวกันดีกว่า พบกับ <coughs> โอ้ย พบกับเชฟมือเดียว เช่นเดิม ใส่ให้มะเขือมันนิ่มไวๆ เพราะคน ปิดไว้พักหนึ่ง รอมะเขือสุก มาผักสุกละ ตอนนี้เราก็มาปรุงกันได้ เห็นไหม น้ำล้างโคกใส่ไปหน่อย ใส่ผงนัวลงไป นี่ ใส่น้ำตาลลงไปหน่อย น้ำมันหอยลงไปหน่อย ตามด้วยน้ำปลาเล็กน้อย อย่าใส่เยอะเพราะน้ำมันหอยก็เค็มอยู่แล้ว มันก็จะออกเละๆหน่อยแต่ความอร่อยระดับภัตตาคารอยู่นะจะบอกให้ ภัตตาคารบ้านทุ่ง อื้อหือ รสชาติพอดิบพอดี ใบโหระพาใส่ไปเลย สูตรนี้สำหรับคนไม่ค่อยมีฟันนะครับ กินง่าย เรียบร้อยครับ อื้อหือ หอมใบโหระพาหอมฉุยเลย เสร็จเรียบร้อยนะครับ ผัดมะเขือยาว ใส่หมู